สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยวจะพามา ชม เพาะเห็ดนางรม ในชั้นวางของนะครับ ห้าสิบก้อนนะครับ แล้วก็รดน้ำตลอดทั้งวันด้วย ปั๊มโซล่าเซลล์นะครับ ถ้ามีแดดก็ น้ำก็จะไหลทั้งวันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ วันที่แปด นับจากเปิดดอกนะครับ นี่ครับเริ่ม บานแล้วนะครับ ก้อนนี้ใหญ่แล้วนะครับเนี่ย ออกทุกก้อนครับ ห้าสิบก้อนแต่ก็ออกไม่พร้อมกันนะครับ ดอกสวยมากเลยครับ เห็ดนางรมนะครับเห็ดนางรมจะ ดอกจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนเห็ดนางฟ้าออกจะเป็น ดอก สีจะออกนวลๆหน่อยนะครับ คลิปนี้ Rak พาเที่ยวพามา นี่ครับเพาะเห็ดนางรมกันครับ เปิดดอกนะครับ ไปซื้อ ก้อนเห็ดนางรมมานะครับ นี่ครับข้างหน้าก็เอาเสื่อนะครับปิดไว้นะครับ เพื่อ รักษาอุณหภูมิให้มันเย็นนะครับ ด้านข้างก็เอาผ้านะครับ นะครับ แล้วก็พลาสติกครับข้างล่างเพื่อเก็บน้ำเอาไว้นะครับ ปั๊ม ปั๊มน้ำจะได้หมุนเวียนนะครับน้ำไม่ไปไหนนะครับ นี่ครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ กำลังทำงานนะครับแดดออกนะครับ ข้างหลังก็จะ ใส่ กระสอบป่านนะครับ น้ำก็จะไหลอยู่ข้างหลังกระสอบป่านนะครับ กระสอบป่านก็จะชุ่มตลอดครับทั้งวันครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้มันเย็นนะครับเพราะว่าเห็ดนางรมชอบอุณหภูมิเย็นนะครับ ยี่สิบห้าถึงสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดองศานะครับ นี่ครับ น้ำก็จะไหลทั้งวันครับ ถ้ามีแดดนะครับ ก็เท่ากับรดน้ำตลอดทั้งวันนะครับ นี่ครับสายนี้ก็จะต่อกับโซล่าเซลล์ที่อยู่บนหลังคานะครับ นี่ครับวันที่สิบนับจากวันเปิดดอกนะครับ ดอกบานแล้วครับ พร้อมที่จะเก็บไปแกงแล้วครับ ส่วน ดอกที่ยัง บานไม่เต็มที่ก็เก็บไว้วันหลังนะครับ นะครับมาเก็บเห็ดนางรมกันครับ นะครับ นี่ครับดอกสวยๆครับ ดอกนี้น่าจะบานไปหน่อยครับ ต้องเอาตูมกว่านี้นิดนึงนะครับ เก็บแล้วก็ เอาช้อน ขูดๆขาเห็ดที่ยังค้างอยู่นะครับเพื่อ จะรอรุ่นต่อไปนะครับ นี่ครับดอกนี้ก็ บานนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับเอาไปแกงครับ แล้วก็เอาช้อนขูดๆนะครับ ออกทุกก้อนครับ ตอนนี้ปั๊มหยุดทำงานแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีแดดครับ ก็จับบิดๆนะครับหมุนๆ นี่ครับ ดอกสวยงามครับ นี่ครับ คลิปนี้ทดลองใช้ห้าสิบก้อนนะครับเห็ดนางรมนะครับ นะครับ ถือว่ารักษาอุณหภูมิได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าเพาะเดือนเมษายนนะครับ หน้าร้อนนะครับ ต้องรักรักษาอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศานะครับ นี่ครับ ก็ยังเหลืออันที่ว่ายังบานไม่เต็มที่นะครับ ก็เก็บไว้พรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ